ไม่หัวฟาดพื้นไหม
ฟาดสิครับ
โอ้เห็นไหมคะว่า
ครั้งหนึ่ง
มันอันตรายมากๆเลยเนาะอาการวูบเวียนหัวเราไม่ทราบเลยว่าเราจะวูบวันไหนใช่ไหมคะพี่อยู่ๆก็คือมันไปเลย
แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วตอนนี้กินยา
ตอนนี้ไม่เป็นแล้วหลังจากที่เจอ เค โอ เนาะ
เค โอ ครับ
ไมเกรนบวกกับความดันเบาไอไขมัน
ค่ะ
ก็ปวดมากเลยจน อยู่ ปกติแบบคนธรรมดาไม่ได้เหมือนกันเถอะมัน มันตึงบ่าไหลขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม มันจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ทรมานมาก
มันทรมานมาก โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็คง คงจะหายากเพราะว่าไปรักไปหาหมอสองหมอสามหมอมันก็ไม่ดีขึ้นการ ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลง มันหายปกติ
โอ้โห
มันอะไรนักหนาทำไม
นะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะคุณพ่อมีอ่ามีอาการยังไงบ้างคะ
โอ้ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน
ค่ะ
ก็มีอาการเวียน
ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่าก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
บ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะค่ะ
ไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลย บ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืมเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากเลย
อืมแล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้องฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอ่ะขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้ว
โอ้
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ก่อนทานนะคะจะมีอาการ เวียนหัวแล้วก็ปวดหูมันจะวูบแล้วก็เวลาเราเดินอ่ะมันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคลง
ค่ะ
จะจะมึนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
แล้วมันมีอาการมึนหัว
ค่ะ
แล้วชาตาม นิ้วมือแล้วชาตามร่างกายเรา
ค่ะ
ไขมันขึ้นสูงและเบาหวานขึ้นสูงน้ำตาลสูงมากหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มันหลังทาน เค โอ มีอาการดีขึ้นมาก
ค่ะ
เบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไป และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
อาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกนี้จะวูบอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าสัมในสัมผัสผลลัพธ์ได้
ไม่หัวฟาดพื้นไหม
ฟาดสิครับ
โอ้ เห็นไหมคะว่ามันอันตรายมากๆเลยเนาะอาการวูบเวียนหัวเราไม่ทราบเลยว่าเราจะวูบวันไหนใช่ไหมคะพี่อยู่ๆก็คือมันไปเลย
แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วตอนนี้กินยา
ตอนนี้ไม่เป็นแล้วหลังจากที่เจอ เค โอ เนาะ
เค โอ ครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นนะคะการการันตีผลลัพธ์จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่นะคะยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ช่วยอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนได้นะคะตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติกล้ายืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นะคะโอเคค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่มีอาการดังกล่าวนะคะนี่ก็เป็นอีกเสียงยืนยันจริงๆเรามีลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะหากใครที่ชมอยู่นะคะก็ตัดสินใจได้เลยลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับผมไม่ผิดหวังครับ
อืมไม่ผิดหวังนะคะแล้วนะคะ เค โอ ดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ผมว่าดีครับเมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผมไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน เค โอ เนี่ยครับผลิตภัณฑ์ เค โอ เนี่ยผมรู้สึกว่าดีดีแล้วคิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติค่ะปกติไม่ปวด
มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อสุดยอดมากๆเลยบรรจุแผงแบบนี้หนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลนะคะหนึ่งหนึ่งแผงบรรจุสิบแคปซูลหนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลเป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงจ้ะ
สีแดงทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายครับ
ทานง่ายอ่ะนี่นะคะพี่สุบรรณทานเข้าไปแล้วนะคะจะทานให้ดูเป็นการยืนยันว่าทานจริงเห็นผลจริงอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนตาลายเคยไปรักษาทุกวิถีทางมาแล้วไม่ดีขึ้นกิน เค โอ เพียงแค่นะคะสองแผงแรกเท่านั้นเองสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเนาะและปลอดภัยไหมคะ เค โอ
ปลอดภัยครับ
ค่ะมั่นใจเนาะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติอ่าแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะค่ะชื่อคุณป้าสุนันท์นะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบสามแล้วค่ะ
หกสิบสามเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กาญจนบุรีค่ะ
อ่านะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะด้านหลังคุณป้าคุณป้าประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
ทำสวนค่ะ
ทำสวนก็นะคะวันนี้นะคะคุณป้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะที่เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากๆแล้วก็โด่งดังมากๆนะคะที่ช่วยในเรื่องแก้อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันปวดหัวนะคะวันนี้ก็เป็นอีกเสียงความประทับใจนะคะที่ลูกค้ามายืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะว่าทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ แล้วนะคะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะก่อนทานค่ะคุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
เออตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวล้าวไปทั้งหัวเลยแล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
เพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืม
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ
การ
ทำงานเขาไม่ปกติแล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะการเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
เอ่อไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืมเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากเลย
อืมแล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้องฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอ่ะขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้ว
โอ้ ค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย
อื
search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
ม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกัน ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
กินแผงแรกก็ดีขึ้น
อืมค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว เค โอ ได้ยังไงคะ
ค้น ค้น
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ใน Google
อืมค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมา
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วย แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุยี่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วทีนี้ไอ้ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยคือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมัน แต่แล้วหัวใจแล้วอะไรจะดูแล
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วย แต่ใน
ค่ะ
เค โอ เนี่ยมีครบเลย
ค่ะโอ้เรียกได้ว่านะคะ คุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
เค โอ เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะมันมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกัน
อืม ค่ะ
ถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะ
อือฮึ
ใครจะดูแลใช่ไหมก็เลยเอา
อ่า ค่ะ
เค โอ เนี่ยเออ
ตัดสินใจเลือก เค โอ มาทาน
ตัดตัดสินใจ แต่ก่อนที่จะมาทาน เค โอ เนี่ยก็กินมาเลือกมาเยอะแล้วแต่ว่า
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์แต่ว่าหลังจากที่เจอ เค โอ เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
อ๋อพอพอทานได้แล้ว <coughs> ก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้ให้ทานสองเม็ดเช้าเย็น
ค่ะ ค่ะ
ก็แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะ
จ้ะ เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ
แผหนึ่ ค่ะ สิบเม็ด
สิบเม็ดสิบเม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืมเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ้ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแค่สิบเม็ดเท่านั้นนะคะ
ลืม
ลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
เลยลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
โอ้
ปวดหัว
อืม
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ค่ะ
ทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีกหยุดกิน
อืม
หยุดกิน
เรียกได้ว่าหลังจากที่เราทานไปแล้วสิบเม็ดเราดีขึ้น
ดี
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้า ถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน เค โอ แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็
ปกติเลย
ใช่มีมีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
และอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหาย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้แล้วมั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
มันมั่นใจ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็มสิบเลย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
เต็มสิบเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะ
แล้วแล้วเช็คความดันก็ปกติตลอดเลย
ค่ะ อื
ปกติ
ตอนนี้ก็คือ แล้วถ้าคุณป้าค่ะ อยากให้ถามความรู้สึกนิดนึงถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ เค โอ คุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ก็ก็กังวลอะ
อืม
กังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกับเราไง
เรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักนะคะ ก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
ใช่ไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมานน่าสงสารไง
ค่ะ อืม
นอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็น
อ่า ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้น เราไม่อยากเป็นอาการแบบนั้นค่ะ
ใช่
เค โอ ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะ คุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
เงินแค่พันกว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตนะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้ว มีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแล
อื ม อ่าเรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ย
กี่ละ ต้องใช้เงินหมดเลย
เราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
โอ้โฮ ไม่ต้องพูดถึงเลย
อื
ใช่
ม
มันไม่ มัน มันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงินพัน
ค่ะ
กว่าบาทเนี่ย ใช่ พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรา เรากันไว้ ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
อา ค่ะเรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ ต้องดูแลตัวเอง เพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเอง ต้องดูแลตัวเอง อย่าเป็นภาระให้ลูกหลาน อย่าขี้เหนียว
อืม
อย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้
โอ้โฮ นี่นะคะเป็นเสียงความประทับใจนะที่
ใช่ มีเงินในธนาคาร
ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้ แต่ถ้าให้เราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะ
โอ้โฮ นี่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันนะคะ จากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะ
ใช่ ใช่
ที่คนสำหรับคนที่ อ่า ท่านผู้ชมนะคะ ที่ฟังอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
ถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะ ให้เลือก เค โอ เลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ พอสุขภาพแข็งแรงนะ เดี๋ยวเงินก็มา
อืมค่ะใช่
พอพอพอมีเงินสมองดีคิดทำธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้ว
อืม อย่างคุณป้านะปัจจุบันเนี่ย เมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบเรายังมีอาการเวียนหัวที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ย เรียกว่าทำสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ การทำสวนทำได้
ก็ ทำได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อ
เงินพันกืว่าบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมาก
ม ค่ะ
แต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพง แต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
อา อืม
หาเงินได้มากกว่าอีก
ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่แพงเลย
อืมค่ะ
ไม่แพงเลย
แล้วอยากให้คุณป้าค่ะ บอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าสำหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือก
ใช่
เค โอ ทานเลยค่ะ
ใช่ อย่าเสียดายเลย
อืม
สำหรับผู้สูงอายุอย่าเสียดายเงิน อย่าเก็บเงิน
ค่ะ
เพราะเงิน เอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่า แล้วเราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกับมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง
อ
แล้วเราไม่ ไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิด
ืม อือฮึ
มันไม่ต้องทรมานไง อยู่อย่างสบาย
ค่ะ
สบายกายก็สบายใจ
ใช่
กายสบายใจก็สบาย
อืม อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วย
อืม ถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะคุณป้าอืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นเสียงความประทับใจนะคะ ของคนที่คุณป้านะคะ เคยมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบ แล้วก็ เอ่อ ใช้ชีวิตลำบาก ตอนที่มีอาการก็คือใช้ไม้เท้าอยู่ตลอดเวลา เคยอ้วกแล้ว เคยไปรักษาตัวมาแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
ลองหลายตัวก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ ไม่ดีขึ้น
แต่มาเจอ เค โอ เป็นไงคะ
ลืมเลย
อ๋อ ลืมไปเลยว่าเคยมีอาการดังกล่าวใช่ไหมคะ
เอ๊ะ จ้ะ
อ๋อ สุดยอดมากๆเลย
ลืมเลยว่าป่วย <laughs>
เออ ลืมไปเลยว่าป่วย ตอนนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่
ค่ะ
อ่ะ วันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเสียงความประทับใจของลูกค้าอีกเคสหนึ่งที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรี แต่วันนี้ไม่พอนะคะ คุณป้าไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ ยังจะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะ ว่า
ค่ะ ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริง อ่ะ เดี๋ยวให้คุณป้าแกะให้ดูเลยนะคะว่า
ค่ะ
อ่ากล่อง เค โอ เป็นยังไงนะคะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เค โอ นะคะเขียนว่าแบบ
แกะ
เขียนแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เคโอ
ค่ะ
เป็นอาหารเสริมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สารสกัดสมุนไพรธรรมชาติเลยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณป้ายืนยันด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเคสลูกค้าที่ทานจริงเห็นผลจริงอะเดี๋ยวคุณป้าโชว์นิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไปไหน
เคโอ
ค่ะ
เป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงค่ะสีแดง
สีแดงอะเดี๋ยวโชว์นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม เป็นเม็ดแคปซูล
สีแดง สีแดงเท่านั้นนะคะ
สีแดงเท่านั้นหนึ่งกล่องมีกี่แคปซูลคะ
สามสิบค่ะสามแผงแผงละสิบ
อ่าสามสิบ เดี๋ยวให้คุณป้าหยิบเดี๋ยวเดี๋ยวบุ๊กหยิบให้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ข้างในกล่องนะคะหนึ่งกล่องจะมีสามแผงบรรจุแผงละสิบแคปซูลแบบนี้หนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวคุณป้านะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ
ค่ะ
อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยสิบวันนะคะ
ค่ะ
รู้เรื่องเลยอ่านะคะทานเข้าไปแล้วนะคะ